ย นะครับ มันไม่ได้เป็นอันทำการทำงานหรอกนะครับพี่น้อง ไม่ได้เป็นอันการทำงานนะพี่น้องเนาะ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะ ตอนนั้นก็เจ้าหน้าที่กำลังหาเบาะแสอยู่นะพี่น้อง หาเบาะแสมันอยู่ โอ้ย อยู่ยากอยู่ลำบากจริงๆ นะครับ จะไปไหนมาไหนก็ยากนะ แอดบัตรก็ลงทุนเนาะ ขายผลมงละไม้นะครับ ทุเรียนนะพี่น้อง <laughs> ซื้อมา 20,000 ได้ขาย 10,000 <laughs> อีก 10,000 เอาทิ้ง มันเน่า มันเสีย เพราะอะไร เพราะเจ้าหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ ตามสอบตามเรียกมาพบตลอดนะครับ FC เรียกมาพบตลอด คุณอรุณแก้วดี ช่างตั้มหล่อจังนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ มันก็หาอยู่หากินลำบากเหมือนอย่างว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย อีกหน่อยก็โทรเรียกแล้ว โทรเรียกแล้วนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหนนะครับ FC พี่น้อง เขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนั่นแหละพี่น้องนะครับ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ เขาก็ต้องสอบ ต้องสอบสวนนะพี่น้องเนาะ ใครเป็นคนเจอเป็นคนแรกนะพี่น้องเนาะ ก็ธรรมดานะครับพี่น้อง แต่การทำมาหากินเนี่ยมันลำบากยิ่งขึ้นนะครับพี่น้อง จริงๆ พลังมด V2 เดือดเดือดเดือด เพิ่นว่า โอ้ย ฝาหม้อกระเด็นกระดอนแล้วตอนนี้นะครับ เอสเบนนะ <laughs> ฝาหม้อกระเด็นกระดอนแล้วตอนนี้นะครับ FC
สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยอุดรสะกิดข่าวนะคะ มาฟังช่างตั้ม
ตามหา
ช่างตั้มกกอกเล่านิทานให้เราฟังด้วยกันนะคะ มาไปฟังกับแม่น้อยอุดรสะกิดข่าวนะคะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับของช่างตั้มกกอกให้เยอะๆ กันนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับของช่างตั้มนะคะ
เหมือนกับไม่ถูกชะตาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เริ่มไม่ชอบแล้วนะครับ อะไรเขาไม่เข้าข้างบ่ ถึงไม่ชอบนะครับพี่น้อง เขาก็พูดตามที่มันเป็นไปเป็นมานั่นแหละนะครับ เขาเห็นอย่างนั้น เขาก็เห็นแบบนั้นแหละนะครับ สิ่งที่เขาได้พบได้เจอนั่นแหละ ในวันที่เกิดเหตุนั่นแหละพี่น้อง ให้เขาไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ เอาตามหลักความเป็นจริงนั่นแหละนะครับ อย่ามาพูดให้ร้ายกันนะครับ พูดก็ให้มันจริงด้วย ให้มันตรงไปตรงมาด้วยนะครับพี่น้อง ที่ว่าไม่เห็นลุงไปช่วยงานช่วยอะไร เพราะอะไร ไม่เอารูปเขาขึ้นมา ตอนที่ไม่เห็นเขา ก็ไม่เอาขึ้นมา ทำไมไม่เอาขึ้นมาบ้าง ใช่ไหมพี่น้อง ตอนออกข่าวทำไมเห็นเขาอยู่ ตอน ตอนวันเผานะพี่น้องนะครับ FC ก็ยังเห็นอยู่นะ ทำไมไม่เอาขึ้นมาแบบนั้น ภาพแบบนั้นนะ มันมีแต่ไม่เอาขึ้นมานะครับพี่น้อง เพื่อจะใส่ร้ายเขา เพื่อจะพูดให้เขาในทางที่ไม่ดี หรืออยากพูดให้ตัวเองดี พูดให้ตัวเองดีแล้วก็อยากให้คนอื่นแย่ ดูแย่นะครับพี่น้อง นะครับ ไม่รู้หมายถึงอะไรนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะตอนนี้นะครับ FC พี่น้อง แต่จะออกมาพูดยังไงก็แล้วแต่ ชาวบ้านเขาก็รู้ เขาก็เห็นนะพี่น้อง ว่าเขาช่วยงานหรือไม่ช่วยงานนะ ชาวบ้านเขาก็เห็นอยู่นะครับ แต่ชาวบ้านไม่มีโอกาสได้มาทำยูทูบนะครับ ในตรงนี้นะครับ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีโอกาสได้ออกมาอธิบายนะครับพี่น้อง ให้กับสังคมได้รับรู้ ครับ เป็นใครใครก็เดือดนั่นแหละนะครับ ใช่ผมครับ พลังมด ถ้าชาวบ้านเหลืออดเขาจะได้ปิดได้เปิดเผยสักทีครับผม มันก็เห็นเนาะพี่น้อง เขาก็มีหูมีตาอยู่นะครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยอุดรสะกิดข่าวนะคะ
ไม่โอเคเท่าไหร่
มาค่ะ มาไปฟังช่างตั้มกกอกเล่านิทานให้เราฟังด้วยกันนะคะ ไปฟังกับแม่น้อยอุดรสะกิดข่าวนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของช่างตั้มกกอกให้เยอะๆ นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับให้เยอะๆ นะคะ ขอบคุณนะคะ
วันงานน่ะ เขาไม่ไปช่วยบอก ไม่ไปช่วยหรือไม่ไปช่วย คนในหมู่บ้านเขาก็เห็นอยู่แล้วนะครับ พี่น้อง เขาเห็นอยู่แล้วนะ จะออกมาพูดยังไงเขาก็เห็นอยู่แล้วนะครับ พี่น้อง เราอยู่กับพื้นฐานแห่งความเป็นจริงนะ อย่า